เราได้ยินคำว่าโปรไบโอติกกันบ่อยมากเลยนะคะช่วงนี้ คือไม่ว่าจะหันไปทางไหนในโยเกิร์ตในนมเปรี้ยว หรืออาหารเสริมคือเต็มไปหมดเลย แต่ลึกๆแล้วหลายคนก็ยังสงสัยเหมือนกันใช่ไหมคะว่า ตกลงมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันทำงานยังไงกันนะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะ เรามีเอกสารข้อมูลผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกฉบับหนึ่งอยู่ในมือ เราจะมาถอดรหัสกันดูว่าจุลินทรีย์ตัวจิ๋วพวกนี้คืออะไร แล้วทำไมบางสายพันธุ์ถึงถูกยกให้เป็นเหมือนฮีโร่เลย
ใช่เลยครับ เป้าหมายของเราวันนี้คือการสกัดเอาแก่นของเรื่องนี้ออกมาให้ชัดที่สุด ว่าคุณสมบัติอะไรที่ทำให้โปรไบโอติกบางตัวมีประสิทธิภาพจริง ๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เพื่อให้เห็นว่าแค่คำว่ามีโปรไบโอติกเนี่ยมันอาจจะยังไม่พอครับ เพราะไม่ใช่ทุกตัวจะเหมือนกันเลย
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขอเริ่มจากคำถามที่เบสิกที่สุดก่อนเลยนะคะ จากข้อมูลที่เรามีโปรไบโอติกเนี่ยนิยามจริง ๆ ของมันคืออะไรคะ
ตามคำจำกัดความสากลเลยนะครับโปรไบโอติกก็คือจุลินทรีย์ที่มีชีวิต ซึ่งเมื่อร่างกายได้รับในปริมาณที่เหมาะสมก็จะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพครับ
อ๋อ คำว่ามีชีวิตนี่สำคัญมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
แสดงว่าต้องเป็นตัวที่ยังเป็นๆอยู่จริง ๆ แล้วอะไรคือเกณฑ์ที่บอกว่าตัวไหนคือของจริงล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ในเอกสารนี้ระบุคุณสมบัติสำคัญ หรืออาจจะเรียกว่าเป็น checklist 6 ข้อของโปรไบโอติกที่ดีไว้เลย ข้อแรกสุดเลยคือ ต้องระบุสายพันธุ์ หรือที่เรียกว่า strain ได้อย่างชัดเจนครับ
หมายความว่าต้องระบุชื่อเฉพาะตัวเลย ไม่ใช่แค่บอกกว้างๆ แบบนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ เพราะแต่ละสายพันธุ์ก็มีความสามารถพิเศษไม่เหมือนกัน ข้อที่ 2 คือต้องอึดครับ
อึด
ครับ ต้องทนทานต่อกรดในกระเพาะอาหาร แล้วก็น้ำดีในลำไส้เล็กได้ เพื่อให้มันรอดไปถึงลำไส้ใหญ่ ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางได้
เหมือนหน่วยซิลที่ต้องฝ่าดงกระสุนเลยนะคะเนี่ย โหดมาก แล้วพอรอดไปถึงแล้วยังไงต่อคะ
นั่นก็นำมาสู่ข้อที่ 3 ครับพอไปถึงแล้วต้องสามารถยึดเกาะกับผนังลำไส้ได้
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่แค่ไหลผ่านไปเฉยๆ และข้อ 4 พอยึดเกาะได้แล้วก็ต้องขยายจำนวน หรือเพิ่มอาณาเขตของตัวเองในลำไส้ได้ด้วย
ฟังดูเหมือนการเข้าไปสร้างอาณานิคมของเราจุลินทรีย์ดีเลยนะคะเนี่ย
อาจจะเปรียบเทียบแบบนั้นก็ได้ครับ มาถึงข้อที่ 5 ซึ่งเป็นหัวใจเลย คือต้องให้ประโยชน์ที่พิสูจน์ได้กับร่างกายของเรา และข้อสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือ ต้องปลอดภัยครับ ต้องมีงานวิจัยมายืนยันว่ากินเข้าไปแล้วปลอดภัยจริง ๆ
โห ฟังดูแล้วนี่มันคนละเรื่องกับที่คิดเลยนะคะ แสดงว่าถ้าเราไปหยิบโยเกิร์ตมา แล้วเห็นแค่คำว่ามีโปรไบโอติก แต่ไม่ลองบอกชื่อสายพันธุ์นี่ก็เป็นสัญญาณเตือนแล้วใช่ไหมคะว่าเราอาจจะได้ของดีจริงตามคุณสมบัติ 6 ข้อนี้
เป็นข้อสังเกตที่ถูกต้องเลยครับ การระบุสายพันธุ์คือจุดเริ่มต้นเลย พอครบ 6 ข้อนี้ จุลินทรีย์ถึงจะเข้าไปทำภารกิจในร่างกายเราได้สำเร็จ
พอฟังคุณสมบัติทั้ง 6 ข้อแล้วก็พอจะนึกภาพประโยชน์ของมันออกเลยค่ะ เหมือนเราส่งกองทัพเข้าไปจัดระเบียบในลำไส้เราใหม่เลย
ใช่ครับ ในเอกสารสรุปประโยชน์หลักๆ ไว้ 4 ข้อที่เชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ ข้อแรกคือการปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้โดยตรงเลย คือส่งกองหนุนฝ่ายดีเข้าไปเพิ่มจำนวน
พอทหารฝ่ายดีมีเยอะขึ้น ก็ต้องช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้ปราการของเราด้วยแน่
ถูกต้องครับ นั่นคือประโยชน์ข้อที่ 2 ลดความเสี่ยงภาวะลำไส้รั่ว เพราะจุลินทรีย์ดีพวกนี้จะช่วยกันเสริมความแข็งแรงของกำแพงลำไส้ทำให้มันเป็นเหมือนเกราะป้องกันที่แน่นหนาขึ้น
ๆ โอเค พอจุลินทรีย์ดีมีมากขึ้น ผนังลำไส้แข็งแรงขึ้น มันก็ต้องส่งผลต่อเรื่องการขับถ่ายแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือประโยชน์ข้อที่ 3 ส่งเสริมระบบขับถ่าย เมื่อสมดุลในลำไส้ดี การทำงานของลำไส้ก็กลับมาเป็นปกติ การขับถ่ายก็จะสม่ำเสมอมากขึ้นครับ และสุดท้ายข้อที่ 4 คือ ส่งเสริมการย่อยและดูดซึมสารอาหารด้วย
สุดยอดเลยค่ะ เหมือนมีทีมมืออาชีพเข้าไปดูแลระบบนิเวศในร่างกายเราเลย โอเคค่ะ เราเข้าใจหลักการแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าจะสนุกที่สุด คือการเปิดแฟ้มประวัติของสายพันธุ์ตัวท็อปในเอกสารนี้กัน เอกสารฉบับนี้เหมือนจะเน้นอยู่2สายพันธุ์เป็นพิเศษเลยใช่ไหมคะ
Sabsa lactis HN019 และอีกตัวคือ Lactobacillus acidophilus NCFM ครับ
โอเคค่ะ ชื่อมาเต็มยศเลย ชื่อวิทยาศาสตร์นี่มันยาวจริง ๆ นะคะ งั้นเราเรียกสั้นๆว่า HN019 แล้วกันนะคะ ตัวนี้มีดีอะไรเป็นพิเศษคะทำไมถึงถูกยกให้เป็นพระเอก
ถ้าจะให้สรุปความสามารถพิเศษของ HN019 ในคำเดียวนะครับ ก็คือโคตรอึดครับ
โคตรอึดเลยเหรอคะ
ครับ มันเป็นสายพันธุ์ที่ถึกทนเป็นพิเศษเลย มีข้อมูลชัดเจนว่า HN019 เนี่ยรอดชีวิตได้ดีเยี่ยมมาก ในสภาวะจำลองที่โหดร้าย ทั้งในกรดจัดๆแบบกระเพาะอาหาร และก็ในน้ำดีเข้มข้นแบบลำไส้เล็ก
เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้ทึ่งมาก คือมันไม่ใช่แค่รอดตายแบบสะบักสะบอม แต่เหมือนมันไม่สะทกสะท้านเลยเหรอคะ สภาพแวดล้อมโหดขนาดนั้นแทบไม่มีผลกับการเติบโตของมันเลยจริงๆเหรอคะ
เป็นประเด็นที่น่าทึ่งมากครับ และข้อมูลในเอกสารก็แสดงให้เห็นผ่านกราฟเลยว่า HN019 ไม่ใช่แค่รอด แต่หลังจากผ่านด่านโหดนั้นมาได้ มันยังคงสามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ในอัตราที่แทบไม่ต่างจากตอนอยู่ในสภาวะปกติเลย
โห
ในขณะที่สายพันธุ์อื่นที่นำมาทดลองด้วยกัน พอเจอน้ำดีเข้าไป การเติบโตก็ชะงักไปเลย นี่คือคุณสมบัติที่ทำให้มันแตกต่างจริง ๆ ครับ
เหลือเชื่อเลยค่ะ คือไม่ใช่แค่รอดตาย แต่ยังแข็งแกร่งพอที่จะสร้างกองทัพต่อได้ทันที แล้วเรื่องการยึดเกาะล่ะคะ เห็นว่าเด่นเหมือนกัน
ถูกต้องครับ นอกจากจะอึดแล้ว HN019 ยังมีความสามารถในการยึดเกาะกับเซลล์ผนังลำไส้ได้ดีมาก พอเกาะได้ดีโอกาสที่จะแบ่งตัวเพิ่มจำนวนก็มีมากกว่า แล้วก็ที่สำคัญคือ การที่มันเข้าไปยึดครองพื้นที่บนผนังลำไส้ไว้ก่อน ยังอาจจะช่วยป้องกันไม่ให้เชื้อก่อโรคเข้ามาเกาะได้ด้วย
เหมือนไปจองที่นั่งแถวหน้าไว้ก่อนไม่ให้ตัวร้ายมานั่งนั่นเอง แล้วมีผลการศึกษาในคนจริง ๆ ที่สนับสนุนเรื่องนี้ไหมคะ ว่ามันช่วยได้จริง
มีครับ และผลลัพธ์น่าสนใจมาก ในเอกสารอ้างอิงการศึกษาชิ้นหนึ่งที่ให้อาสาสมัครบริโภค HNO19 ทุกวัน เป็นเวลาแค่ 2 สัปดาห์ พบว่ามันสามารถช่วยลดความรุนแรงของอาการไม่สบายในช่องท้องได้อย่างมีนัยสำคัญเลยครับ
ค่ะ
ทั้งอาการในช่องท้องส่วนบน เช่นอาการขย้อนเสียงท้องร้องโครกคราก แล้วก็อาการในช่องท้องส่วนล่างด้วย เช่น ท้องผูกหรืออาการท้องอืด
อะไรนะคะ นี่เข้าใจถูกไหมคะว่า มันไม่ได้แค่พาพวกของตัวเองมาเพิ่ม แต่ยังไปปลุกใจแบคทีเ